วันนี้เรามาอัปเดตเซตกันต่อนะครับ ก็จะเห็นว่าพักอยู่ในโซนที่ไม่ได้แตกต่างจากเมื่อวันก่อนเลย อยู่ที่ 1625 ถึง 1635 เลขกลมๆโดยประมาณนะฮะ จุดที่ไม่ควรลงมาแตะเลยนะครับ ถ้าแตะเนี่ยความร้อนแรงของขาขึ้นจะหมดลงทันทีก็คือ 1610 นะครับ แล้วก็จุดที่เป็นจุดดับฝันก็คือ 1578 ถ้าหลุดตรงนี้ต้องมาเริ่มนับกันใหม่ ในปัจจุบันยังคงพักอยู่ในโซนบนถือว่าโอเคเลยนะครับ มีโอกาสที่จะไปต่อได้ค่อนข้างสูง โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมพืชครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero ครับ ในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันพฤหัสที่ 26 พฤษภาคม ปี 2565 นะครับ ขณะที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็คือ เย็นวันพุธนะ เนี่ยจริงๆก็เปิดให้ดูทุกวันนะครับ แต่ทุกคนก็มาถามผมทุกวันครับว่า stream สดตอนเช้าเนี่ยกี่โมงครับมันไม่ใช่รายการสดครับ มันเป็นรายการที่อัดไว้ตอนเย็นแล้วก็เอาไปลงในช่วงตอนเช้านะครับโอเค เพราะว่าไม่ได้ตื่นเช้าขนาดนั้นเนาะอ่ะมาดูฮะวันนี้มีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ หุ้นตัวแรก Human ลักษณะ ถ้าตรงนี้เป็นการพักตัวจริงๆนะครับ ถือว่าเป็นการพักที่ค่อนข้างสวยครับ ถ้าอยู่ในกรอบสวิงก็ค่อนข้างใช้ได้ครับข้างเลขข้างล่างเนี่ยอยู่ที่ 10บาท90 เลขข้างบนอยู่ที่ 13.2 แต่ถ้าชุดเนี้ยมันพักแบบนี้นะ แล้ววันถัดมานะสมมุตินะ เงื่อนไขคือ ชุดถัดมาเนี่ยมีการเบรกขึ้นไปยืนแท่งเขียวเหนือ 12.6 เลขนี้นะฮะ 12.6 มาพร้อมกับ volume ที่โผล่ขึ้นมาข้างล่าง สูงกว่าชุดก่อนหน้าเนี่ยผมให้ตัวเลขเลยนะ volume ที่สูงกว่า 5 ล้าน ต่อวันนะครับ volume ไม่ได้มากนะสูงกว่า 5 ล้านต่อวัน มาพร้อมกับแท่งเขียวตรงนี้ 13.2 จะเป็นแค่หน้าปากซอยนะครับแล้วก็จะทะลุไปได้ไม่ยากเลยอ่ะต่อนะครับ GFPT ชุดนี้สวยครับ อาจจะเป็นการเริ่มอีกกรอบหนึ่งแล้วก็ได้นะ กรอบที่แล้วเนี่ยมันจบตรงนี้นะ กรอบที่แล้วมันจบตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นชุดใหม่ ถ้าเกิดเราไปดูใน time frame 60 นาที ก็จะเห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับ ใช้ตรงนี้เป็น stop loss ก็ได้ครับ 16 บาทถ้วนครับ เปิด time frame 60 นะฮะ ต่อด้วย PR9 อันนี้ยังพักสวยอยู่ครับ ยังไม่มีอะไรฮะ แล้วก็ชุดนี้ก็เพิ่งจะกลับเข้ามาเล่น อันนี้ก็ใครที่มีของก็รันต่อไปนะครับ หุ้นเนอครับ ในชุดนี้ถือว่ายืนได้ฮะ คือมันมีอยู่ 2 ประเด็นครับสำหรับเนอก็คือ1อ่ะมันยืนได้แหละ ในกรอบเล็กๆ ตรงนี้ในคลื่นเนี่ยมันถือว่าเป็นการกลับตัวเพื่อที่เป็นขาขึ้น แต่ตีทั้งชุดนี้เนี่ยมันก็ยังคงอยู่ในกรอบ sideway เพราะฉะนั้น ก็ให้เครดิตแนวต้านเขาไว้แล้วกันนะครับ ประมาณ 7 บาท แต่ถ้าเกิดยืนเหนือ 7 ได้มาพร้อมกับ volume ซึ่งอันนี้ถือว่าโอเคนะ ยืน 7 ได้นะฮะ ก็จะไปต่อที่ 7.3 ก็เล่นตาม step ไปแล้วกันนะครับ ต่อด้วยตัว TMI ครับ ชุดนี้ อันนี้ต้องบอกเลยฮะว่าหาจังหวะซื้อไม่ทันหรอก พอเปิดมาแท่งแรกก็ วิ่งไปเลยนะครับ ใครที่ run มา ในลักษณะอย่างเงี้ย ถ้าเอาแบบ safe เลยนะ ก็ใช้ stop loss ก็คือ 1.23 หรือไม่ก็ 1.25 ไปเลยครับ หุ้นเอลินร้อนแรงสักพักแล้วนะฮะ หลายสัปดาห์แล้ว แล้วก็มาชนที่แนวต้านเป๊ะนะครับ โดนกด ตรงนี้มองว่าเป็นการพักเพื่อไปต่อ เพราะในชุดนี้เพิ่งเห็นแค่คลื่นชุดเดียวเอง นะครับ น่าจะเป็นการพักตรงนี้แล้วก็พุ่งไปต่อ การพุ่งไปต่อชุดนี้ถ้าให้ดีจะมี volume เข้ามาสนับสนุนนะครับ อาจจะสูงพอๆกับแท่งนี้ก็ได้อยู่ที่ไม่เยอะนะ เท่าไหร่เอง 78 ล้าน 78 ล้านหุ้นนะครับ หุ้นละ 4 บาท ก็ลองดูแล้วกันนะครับ คอยสังเกตตัว volume ประกอบด้วยนะฮะ หุ้นบิสนะครับอันนี้ยืนได้ค่อนข้างสวยครับ เปิด gap แล้วก็ stop loss ที่ gap ได้เลย วาง stop loss ไว้ที่ 8.7 แนวต้าน 11.3 อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะ เพราะว่ามีแนวต้านเก่า หุ้น BWG อันนี้พักสวยครับ จะยืนเหนือ 1 บาทก็ต้องมีลีลากันหน่อยเนาะตรงนี้นะครับ ถ้ายืนเหนือ 1 บาทได้ผมคิดว่าไปต่อแน่ๆ แล้วก็แนวต้าน 1.1 stop loss วางไว้ที่ 93 สตางค์ครับ หุ้น BYD อันนี้บอกเลยยังไงก็ไม่ทันฮะ แต่ใครที่ run มานะครับ stop loss คุณเอาไว้ที่ 2 จุดและการจุดแรกคือ 10.3 และก็จุด 2 คือ 10.00 เอาเลือกแนวใดแนวหนึ่งนะครับ ต่อด้วยหุ้นดิโต้ครับ อันนี้มาแล้ว นะมาแล้ว เปิด gap ก็วาง stop loss ที่ gap ฮะ63 แต่ชุดนี้น่าจะเป็นรอบแรกนะครับ แนวต้านเดิมอยู่ที่ 94 น่าจะมีการพักอยู่โซน 74 ครับ หุ้น EKH story โรงพยาบาลเริ่มกลับมาครับ เพราะว่า เปิดเมืองลูกค้ากลับมาได้ใช่ไหม ลูกค้าจากชาวต่างชาติที่เคยมารักษาในเมืองไทย หรือไม่ก็มาเป็นทัวร์แบบเพื่อการรักษาเพื่อ ทางการแพทย์อะไรอย่างนี้ หรือคนที่เคยอยู่ในไทยแล้วย้ายออกไปแล้วก็ย้ายกลับมาเพื่อที่จะรักษา โอ้โห เยอะแยะมากมายนะครับ เพราะฉะนั้น story โรงพยาบาลก็กำลังทยอยกลับมานะครับ ตอนนี้ EKH ก็ได้รับอานิสงส์แนวต้านจะอยู่ที่ 8.6 ถึง 8.9 ครับ หุ้นคามาดเนี่ยหลายตัวนะผมสังเกตแล้ว พักอย่างนี้เลย แบบนี้สวยมากนะครับ แนวต้านเนี่ย 5.95 เนี่ยเหมือนเห็นไหม Human นะครับ PR9 เนี่ย เนี่ยแล้วก็คามาดเนี่ยลักษณะการพักเนี่ยมันเหมือนกันเลยนะครับ หุ้นNBC ชุดนี้เป็นการโอ้โหพักแบบ หนักใจนะ นะครับ อันนี้เป็นการพักแบบทิ้งตัวลงนะครับ แต่ก็คงยังอยู่ในกรอบอยู่ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ยังไม่ใช่จุด stop loss ด้วย stop loss อาจจะไว้ลึกนิดนึงนะฮะ 2.3 ยังคง หวังการ run trend ต่อนะครับ แนวต้านอยู่ที่ 3 บาท PSG โหสวยหลายตัวมากนะครับ แนวต้านอยู่ที่ 1.24 ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ ยังคง run trend ต่อไปได้เรื่อยๆ RJH มาอีกแล้ว แน่แน่เห็นไหมลงมาพักแล้วนะครับ เข้าไปเจอแนวต้านเนาะ34 ก็คงจะพักอยู่แถวนี้แหละครับ 34 ก่อนที่จะหาจังหวะในการขึ้นต่อ แนวต้าน ถัดไปคือ 39 บาท หุ้นเซเป้นี่เห็นไหมหลายตัวมันเลือกที่จะพักในลักษณะอย่างนี้เลยครับ 1 2 3 ต่อกัน 3 แท่ง แล้วก็ตรงนี้เช่นเดิมครับ มองว่าเป็นการพักเพื่อที่หาจังหวะในการขึ้นต่อครับ ตัว SHR ตัวนี้ผมมองไม่ชัดนะ เพราะว่ามีไส้ที่แทงขึ้นไป มีการเคลียร์บนเคลียร์บนเคลียร์บน ตรงนี้ไม่ได้มองว่าทะลุด้วยซ้ำนะครับ ก็ขอติดตามดูอีกสักระยะหนึ่งแล้วกัน ตรงนี้ข้ามไปก่อนนะครับ หุ้น TVD บอกว่าจุด stop loss เท่าไหร่นะ 1.6 ก็ลงไม่ต่ำกว่า 1.6 เนาะนะครับ แนวต้าน 1.93 ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับซิก้าซิก้าตรงนี้ยังไม่ได้มีการกลับตัวนะครับ ต้องรอดูก่อน ใครที่แบบว่า เฮ้ย รีบใจร้อนเข้าไป 8.7 stop loss คุณต้องอยู่ที่ 7.5 นะครับ ต่อด้วยอีกชุดหนึ่งนะครับ EPCO หุย มาแล้วนะครับแล้วก็ไปชน spread พอดีเลย ลองดูนะครับสำหรับตัวนี้ มีโอกาสที่จะกลับตัวแล้วก็ยืนได้ค่อนข้างสูง ไม่ใช่มีโอกาสหรอกมันกลับตัวแล้วล่ะ ต้นเทนตัวนี้ก็หวังการยืนนะครับ เหนือ 5 บาท เพราะ แรงกดในช่วง 5 บาทมีเยอะอยู่แล้วล่ะ แล้วก็โซนนี้เนาะไม่รู้ว่ามีใครอยู่บ้างนะครับ ก็จะมากดตรงนี้อาจจะผ่านได้ยาก แต่ว่ายังไงก็ stop loss อยู่ที่ 4.7 ครับ หุ้น BC กลับตัวแล้วนะครับ แนวต้าน 2 บาทแน่นอนนะฮะแล้วก็ 2.2 BYD พูดไปแล้ว FPI อันนี้กลับตัวเฮ้ย รอบแรกครับ แนวต้านมองไว้ที่ 3.7 อ่ะ อันนี้สวยนะครับ หุ้น ITD ก็กลับตัวแล้วนะครับ แนวต้านก็ 2 บาท 2.04 โดยประมาณ หุ้นเกษตรนะครับ คาเซ็ตของเรา โอ้แท่งนี้โคตรโหดนะฮะ แล้วโอ้ไม่มี volume ด้วยนะครับ ใครทิ้งวะเนี่ย นะ <laughs> ใครทิ้งวะ ทิ้งลงมาฟอร์ปะฟอร์พอดีแล้วก็ดึงกลับนะครับ แล้วก็ไปต่อแนวต้าน 2.76 คิดว่าถึงนะฮะ หุ้นคุณ อันนี้ก็ตัวซิ่งอ่ะ บอกเลยตัวซิ่งตัวหนึ่ง ถ้าไม่พร้อมอย่าเทรดเลยนะฮะ แนวต้าน 2.77 ครับ หุ้นเนอร์ตัวนี้พูดไปแล้ว Noble นะครับ กับตัวฮะ แนวต้าน 5 บาท หุ้นซิลิกกับตัวครับ กลับตัวในแต่ยังคงอยู่ในกรอบ sideway นะแนวต้านอยู่ที่ 2.7 แนวต้านถัดไป 2.8 แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับหุ้นเซน วีมากนะครับ มี volume เข้ามา ผมคิดว่าคงไม่ได้อะไรแนวต้าน ที่น่าจะถึงนะก็คือ 12.5 นะครับแนวรับคือ 11.2 โอเค จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหน้าเทรดของเราใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดตัวเองไปเฝ้าได้เลยครับส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงท้ายคลิป ก็ตรงนี้นะครับผมขอประชาสัมพันธ์แล้วกันสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของสินทรัพย์ประเภทอสังหาริมทรัพย์ ในเดือน พฤษภาคมนี้นะครับเป็นเดือนสุดท้ายของโปรโมชั่นคอร์สอสังหาครับใครที่ลงคอร์สอสังหาในเดือนนี้รับฟรี คอร์สการจัดการภาษีด้วยตัวเองมูลค่า 5,500 บาทไปเลยนะฮะก็ใครที่สนใจนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @moneyhero ที่ขึ้นไปอยู่ตรงนี้ได้เลยครับ ส่วนใครที่อยากจะสมัครเป็นสมาชิกกลุ่มปิด Facebook ช่อง Money Hero นะครับก็สามารถสอบถามได้เช่นกันที่ Line แอดตัวเดียวกันเลยครับ @moneyhero โอเคอ่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อนะครับขอมุมมองอาจารย์พืช ECL แผน 1 รอรับแถว 2.3 ถึง 2.22 มองว่า ซื้อใกล้โลเพื่อที่งัดขึ้นน่าจะลงถึงไหม ขอเอาทีละแผนเนาะ ECL ข้างล่าง ใช่ไหมฮะข้างล่าง คิดว่ามันจะถึงไหมเหรอฮะ น่าจะยากนะ ผมมองว่ามันยากนะฮะเพราะว่า volume มันก็เริ่มกลับมาแล้วอ่ะมันคงไม่เอาลงไปอีกอ่ะผมมองอย่างนั้นนะแผน2คือเสี่ยงเข้าตอนย่อ ลงมาแถวเส้น EMA 200 ผมเปิด EMA 200 แล้วกันเนาะ ตรงนี้ ตรงแถวแถว2 2.4 นะครับ นี่แถว 2.4 อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่ามันก็ลงมาแตะแล้วก็เป็นไปได้ครับผมคิดว่าแผน2น่าจะใช้ได้ครับ ขอขอบคุณค่ะสำหรับอาหารสมองทุกๆเช้ายินดีครับผมสนใจ CGH ตอนนี้เริ่มกลับตัวแล้วใช่ไหมยืนเหนือ 1.16 ค่อยรับและมี stop loss ที่ 1.05 พอได้ไหมคะหรือควรรอให้มีการ กลับตัวอีกค่อยเข้าโอเคอ่ะมาดู CGH ก่อนนะครับตรงนี้เนี่ย มันยังไม่ได้มีการกลับตัวนะครับเพราะว่าในแท่งที่ถามน่าจะถามแท่งนี้ตอนนั้นน่าจะยืนถ้าเกิดแท่งนี้ยืน 1.16 จะเป็นการกลับตัวครับแต่มันไม่ยืนส่วนแท่งถัดมาตรงนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่มีอะไร นะครับก็ลุ้นแล้วกันครับมันจะต้องเป็นแท่งเขียวแต่ทีนี้ มันต้องยืนเหนือ 1.17 แล้วนะ ถึงจะเป็นการกลับตัวครับ volume เริ่มมีให้เห็นนะครับ ผมมองว่า volume เนี่ยเริ่มกลับมาแล้วก็ อ่ะมีนัยยะแล้วกันแต่ว่าในตัวนี้มันยังไม่ได้มีการกลับตัวไม่ได้มีสัญญานะครับ คุณ JH นะครับถามว่าถ้ามี offer มาขวางหนาๆแค่ช่องเดียวแบบผิดปกติช่องอื่น หลักแสนมี1ช่อง2ล้าน ก็คือ bid offer เนาะอ่ะผมเขียนไปด้วยแล้วกันนะฮะก็มีประมาณแบบหลักแสนแต่ว่ามันมีช่องนึงหนาๆออกมาอย่างนี้2ล้านใช่ไหมเนี่ยออกมาอย่างนี้ใช่ไหม แปลว่าไม่ให้ขึ้นใช่ไหม อ๋อเขาพูดถึง offer ก็คืออ่ะมีมาอย่างนี้แปลว่าไม่ให้ขึ้นใช่ไหมก็เป็นไปได้ครับ แต่หุ้นบางตัวก็ทะลุขึ้นไปได้อันนี้ก็เป็นไปได้อยู่ดีครับมันก็ต้องดูแรงซื้อด้วยนะฮะว่าสมมุติว่า2ล้านแต่แรงซื้อมันมากกว่า มันก็สามารถทะลุได้เช่นกันนะครับไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยห้ามขึ้นเว้ยฉันวางขวาง2ล้านแกเก่งเท่าฉันไม่ได้หรอกมัน ไม่แน่ฮะ อย่าไปขวางแรงเมาฮะแรงเมานี่ของจริงฮะ แต่บางตัวก็ทะลุขึ้นไปได้ถึงแม้จะขึ้นอีกต่อหลายๆช่องคืออะไรวะขึ้น ไม่ได้ขึ้นอีกต่อหลายๆช่องอ่ะแต่ก็คือทะลุเลยเนาะสรุปว่าทะลุนะครับอย่างนี้มีวิธีในการคิด กับมันยังไงดีเช่นนะ AIT มีตั้ง offer 7 ที่2ล้านค่ะขอแนวทางการวิเคราะห์หน่อยอ่ะ จริงๆการตั้ง bid offer เนี่ยมันไม่ได้แบบว่าใช้ดูชั่วกาลประวัติศาสตร์หรือแบบดูได้นานๆนะครับบางทีมันอาจจะ เห็นแค่ไม่กี่นาทีแค่นั้นนะครับ ดูนะผมเปิดอาจจะไม่เจอก็ได้ AIT ตัว7บาท เนี่ยมันก็ไม่เห็นแล้วนะฮะ ถ้าสมมติว่ามันมีการวางไว้ที่2ล้านตรงนี้ซึ่งเราดูหน้ากราฟไหมดูหน้ากราฟชุดนี้เป็นการขึ้น พัก นะเห็นไหม ขึ้น พักซึ่งแนวต้านมันก็คือ7บาทการไปวาง2ล้านหุ้นที่7บาทก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ หรืออาจจะ มี คนส่งสัญญาณอะไรกันหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับอันนี้ผมไม่ได้มาดูหน้าเทรดแต่พรุ่งนี้จะลองสังเกตดูแล้วกันว่าตัว AIT เนี่ยมีโผล่มา2ล้านหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆแต่ที่แน่ๆถ้า2ล้านหุ้นเนี่ยเป็นของคนคนเดียว มันจะต้องเกิดการเล่นแน่ๆเลยเพราะว่า คนธรรมดาทั่วไปตั้ง bid ได้ แต่เฉพาะคนมีของเท่านั้นถึงจะตั้ง offer ได้ นะครับอันนี้ฝากไว้ให้คิดแล้วกัน ขออนุญาตสอบถามหุ้น SO กำลังอยู่ในช่วง สร้างฐานสะสมกำลังหรือไม่ครับ แล้วมีโอกาสขึ้นอยู่ไหมครับโอเค SO ตรงนี้ มีความเป็นไปได้ครับที่จะเรียกว่าการสร้างฐานแต่อาจจะยังก็ได้นะ ต้องเรียกว่ากำลังทำฐานแหละแต่ทำได้ไม่ได้อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง ถามว่าจะกลับคืนขึ้นไปยืนได้ไหมก็ต้องรอต่อครับตรงนี้ยังไม่ใช่จุดกลับตัวครับสวัสดีค่ะขอคำแนะนำ BTS Gift ซื้อไว้ตั้งแต่เปิดขายเลยนานมาก ซื้อตอนไม่ได้ศึกษาการเล่นหุ้นเลยค่ะกะเก็บปันผลแต่ตอนนี้ยับเยินมากๆจะเข้าเก็บเพื่อถัวให้ขาดทุนน้อยหน่อยแล้วขาย จุดไหนดีคะอาจารย์แนะนำหน่อย เอาจริง BTS Gift เนี่ยมันเป็น โครงสร้างพื้นฐานเนาะ โดยตัวเขาไม่ใช่หุ้นนะครับโดยตัวเขาเป็น คล้ายๆกับ กองทุนหนึ่งแต่มันมีสภาพคล่องเป็นหุ้นเลยแล้วก็สามารถเทรดซื้อขายในตลาดได้ด้วยนะครับตัว IF ที่ลงท้ายเนี่ย มันย่อมาจาก Infrastructure Fund นะครับก็คือเป็นกองทุนโครงสร้างพื้นฐานก็จะเกี่ยวกับพวกสาธารณูปโภครถไฟไฟฟ้าโรงไฟฟ้าอะไรต่างๆมากมายถนนอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็น IF ทีนี้หน้าที่ของ IF เนี่ยส่วนใหญ่เลยนะครับมันก็จะจ่ายปันผลแบบดุดุมากๆเลยเช่นปีละ4ครั้งและการจ่ายปันผลก็แบบว่า 90% ของรายได้อะไรประมาณนี้นะครับนอกจากการจ่ายปันผลแบบนั้นแล้วเขาก็ยังมีการจ่ายเงินต้นคืนมาด้วยเพราะฉะนั้น ต้องบอกคุณวรินยานะครับว่า ต้องลองย้อนกลับไปดูครับ สามารถไปดูได้ที่ www.set.or ก็ได้นะครับ เข้าไปที่ set.or นะครับ BTS มาฮะ BTS GIF นะครับทีนี้ให้ไปดูที่ข้อมูลหลักทรัพย์ ตรงนี้แล้วก็ ผมบอกตรงๆเนาะไอตัวเวอร์ชันใหม่เนี่ยใช้ยากมากเลยนะครับ ทางตลาดหลักทรัพย์ครับ เอาเวอร์ชันเก่ามาให้ผมใช้นะครับ กลับคืนแล้วกันนะครับผม ดูยากยากมากนะครับ BTS Gift ไปสิครับ ไปสิครับนั่น ข้อมูลหลักทรัพย์ เนี่ยนะครับสามารถเข้ามาดูที่สรุปข้อมูลสารสนเทศบริษัทจดทะเบียนได้นะครับมันก็จะเขียนไว้ ว่ามันจ่ายปันผลอะไรยังไงต่อรอบนะครับหรือว่าดูที่แบบรายงานของบริษัทก็ได้ ว่าเขาเนี่ยมี เงินปันผลแต่ละรอบแต่ละรอบเนี่ยจ่ายมายังไงแต่ละปีจ่ายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับหรือว่าจะเข้าไปดูที่ตัว ข้อมูลสิทธิประโยชน์ตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยมันก็จะเขียนว่าเงินคืนเห็นไหมนี่เขาเป็นเงินคืนนะ เงินคืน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 เห็นไหม มันจะจ่ายเงินคืนมาน่าจะปีละประมาณ 4 ครั้ง ตรงนี้เนี่ยต้องหักออกไปนะครับ แล้วก็ตัว BTS GIF เนี่ยน่าจะอายุเป็น 10 กว่าปีแล้วมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันนานมากๆแล้ว ต้องไปหักออกจาก ต้นทุนของเรานะครับ ไม่ใช่แบบว่าตอนนั้นน่าจะราคาน่าจะอยู่ประมาณ 10 กว่าป่ะ BTS น่าจะอยู่เป็น 10 กว่าเลย เนี่ย นะฮะ13นะครับ ตอนนี้เหลือ 4 บาท ไม่ใช่แบบเฮ้ยมันหายไปแต่ในระหว่างทางเนี่ยมันจ่ายเงินคืนเรากลับมาครับ คุณต้องไปตัด ตรงนี้ออกไป แล้วก็บวกกับปันผลที่คุณได้ ดูว่ามันคุ้มไหม ว่ามันคุ้มไหม แต่การมาถัวตรงนี้ สมมุติว่ามาถัว จะต้องไปดูด้วยว่าอายุของ BTS Gift เนี่ยเหลืออายุสัมปทานอยู่ที่เท่าไหร่ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าอายุสัมปทานหมด มูลค่าก็จะเข้าใกล้กับศูนย์มากขึ้นครับผม เพราะฉะนั้นการถัวอาจจะไม่ใช่ทางรอดครับ ต้องดู ข้อมูลอื่นแวดล้อมประกอบด้วย ซีออยคล้ายผมครับ แปลว่าอะไรวะ ซีออยคล้ายผมครับ แต่ผมได้ ปันผล มาทั้งเงินสดและหุ้น 15/1 และได้กำไรมา 2 รอบยังคุ้มอยู่ โอเคน่าจะ เล่าให้ฟังนะครับ มอหุ้นลูกรักอาจารย์พืชมาทุกวันจริงวันนี้ไม่มานะครับแต่เรียกว่าลูกรักเลยเหรอฮะผมไม่เคยซื้อนะ <laughs> สำหรับหุ้นมอเนี่ยไม่เคยเล่นนะได้แต่เฝ้ามองตาปิบๆเห็นเขาขึ้นก็ดีใจกับเขาด้วยนะครับ โอเคจบแล้วสำหรับวันนี้ ก็ ลองไปดูต่อนะครับไปศึกษาข้อมูลต่อ ก็สำหรับวันนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับขอบคุณที่ตามครับสวัสดีทุกคนครับผม